เนื้อหาละ นะคะ เนื้อหาในวันนี้นะคะออยจะพูดถึงในเรื่องของทางลัดของร่างกายทำอย่างไรนะคะ ให้ร่างกายดึงไขมันสะสมออกมาเป็นพลังงาน โอ้พี่อ๋องบอกว่าขิงมา3เซตแล้วนะ <laughs> นะคะขิงมา3เซตแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบนิดนึงนะคะ ผู้นำเนี่ยเราทำเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเราเองก็จะต้องเป็นตัวอย่างให้กับ downline หรือว่า sideline ของเราเช่นเดียวกันนะ อ่ะโอเค มาถึงในเนื้อหาของว่าการทำทางลัดของเรานะคะทำอย่างไรให้ร่างกายดึงไขมันสะสมออกมาเป็นพลังงาน เห็นรูปไหมคะ รูปเนี่ยอยู่2ส่วนด้วยกันนะคะ รูปและรูปเนี้ยมันมีไขมันอยู่2ส่วน เราจะมาพูดถึงเรื่องไขมันกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเบื้องต้นเนี่ยออยจะตีพื้นให้ก่อนเลยนะว่าไขมันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเรากินไขมันนะ มันมาจากแป้งนะคะ แป้ง เอนไซม์แป้งย่อยเป็นน้ำตาล น้ำตาลเปลี่ยนเป็นไขมัน แล้วก็สะสมอยู่ในร่างกายนะคะ ไขมันอยู่ในรูปแบบ2ส่วนด้วยกันก็คือตัว visceral fat ไขมันในช่องท้องกับ subcutaneous fat นะคะ ก็คือเป็นไขมันบริเวณชั้นใต้ผิวหนังนั่นเองนะคะ 2ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะเผาผลาญได้คนละแบบนะ ต้องบอกก่อน ไอตัว subcutaneous เนี่ยโทษทีลิ้นพัน subcutaneous fat โอ้ยทำไมลิ้นพัน subcutaneous fat นะคะของ fat เนี่ยตัวนี้เป็นไขมันบริเวณชั้นผิวทางภายนอกนะคะ มันจะสามารถ ดูดซึม ไม่ใช่ดูดซึมนี่ต้องบอกว่า burn ได้โดยการออกกำลังกายและคุมอาหารเนี่ยก็ทำได้นะคะ ส่วนตัว visceral fat เนี่ยนะคะ มันต้องใช้ระบบเผาผลาญของเราเท่านั้นนะคะ คราวนี้เนี่ยตัวเรื่องระบบเผาผลาญของเราเนี่ยใน part ก่อนหน้านี้พี่โกน่าจะได้บอกไปแล้วนะคะ หรือพี่พันธ์นั่นเองนะคะ มีข้อมูลหลายอย่างเกี่ยวกับตัวสามารถที่จะสลายตัว visceral fat ไขมันช่องท้องออกไปได้เช่นเดียวกัน คราวนี้ออยมาพูดถึงองค์รวมของการนำไขมันตรงเนี้ยออกไปให้ได้นะคะทำอย่างไรนะอ่ะคราวนี้เนี่ยพอมาดูนะ รูปนี้เป็นรูปชัดเจนมากๆเลยนะคะว่าสำหรับคนที่มีนะคะไขมันนะคะ subcu fat เนี่ยออกไปนะคะจากร่างกายเห็นไหมคะผู้ชายคนนี้เนี่ยดูเหมือนหุ่นจะดีนะสำหรับใครที่กำลังปั้นหุ่นอยู่นะคะ ตรงเนี้ยเขาอาจจะมี subcu fat เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะหมายถึงว่าไขมันผิวใต้ชั้นผิวหนังนะคะ ก็คือเห็นไหมมันยังบวมๆมันยังป่องๆอยู่นะคะพอฝั่งรูปซ้ายมือเนี่ยจะทำให้ว่าเห็นเขาเนี่ยแทบจะไม่มีไขมันชั้นใต้ผิวหนังเลยใช่ไหมคะหลายคนเนี่ยบอกเลยว่าเฮ้ยฉันจะทำตัวเองยังไงให้มีลีนได้มากขึ้น ในขณะที่เราควบคุมอาหารไปแล้วเอ๊ะเราจะทำยังไงล่ะที่จะทำให้เราเนี่ยเอาไขมันสะสมออกไปได้บ้าง บางทีเนี่ยเรามองว่าการเขาเรียกอะไรนะการควบคุมอาหารอย่างเดียวเนี่ยบางอย่างมันไม่สามารถที่จะทำให้ไขมันสะสมหรือดอกเบี้ยที่มันอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยออกไปได้บ้างนะคะมันก็ต้องมีการใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าออยพูดในภาษารวมๆออยจะพูดบอกว่า calorie in เท่ากับ calorie out นะคะเพราะฉะนั้นคำว่า calorie in นั่นหมายถึงว่าพลังงานที่เอาเข้าปากนะคะนั่นหมายถึงว่าการที่เราอยากจะเอาไขมันสะสมออกไปเราก็จะต้องอาจจะต้องรูดซิปปาก <laughs> นะคะโดยการที่ไม่เอาพลังงานเข้าปากนะคะถ้าให้พูดภาษาง่ายๆคือตัดแป้งออกไปนะคะก็จะไม่มีไขมันออกเข้าไปอยู่ในแล้วแต่แบบนั้นเนี่ยมันอาจจะสุดโต่งเกินไปนะการที่เอาไขไม่เอาแป้งน้ำตาลเข้าปากไปเลยเนี่ยมันจะทำให้เราปวดหัวหน้ามืดเวียนหัวอะไรอย่างนั้นได้นะคะเอาเป็นว่าเราจะต้องควบคุมพลังงานคือ calorie in นั่นเองนะคะนั่นหมายถึงก็การ ทำให้ไขมันเข้าไปอยู่ในร่างกายอันที่สองก็คือนะ ร่างกายเขาจะ มีการเก็บพลังงานนะคะมีการเก็บพลังงานในรูปแบบไกลโคเจนซึ่งการเก็บพลังงานในรูปแบบไกลโคเจนเนี่ยนะคะต้องบอกว่าร่างกายเนี่ยพอมันกินอาหารเข้าไปแล้วใช่ไหมคะมันก็จะเก็บน้ำตาลก่อนนะคะเก็บน้ำตาลใช้น้ำตาลก่อนนะคะพอใช้ไปปุ๊บเนี่ยพอมันเหลือปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาเก็บเป็นรูปในรูปแบบไกลโคเจนไกลโคเจนเนี่ยเขาจะเก็บอยู่ในตับกับอยู่ในกล้ามเนื้อนะคะเพื่อเป็นพลังงานสำรองนะคะซึ่งไกลโคเจนเนี่ยมันจะไปอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยประมาณ500กรัมนะคะในกล้ามเนื้อแล้วก็ประมาณ80กรัมในตับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่าต้องการใช้พลังงานสำรองนะคะคำว่าพลังงานสำรองเนี่ยมันก็จะใช้พลังงานสำรองเป็นในรูปแบบไกลโคเจนก่อนใครที่เป็นนักวิ่งอาจจะมองรู้นะว่าเอ้ยใช้พลังงานจากไกลโคเจนออกมาอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีกล้ามเนื้อเยอะก็จะมีพลังงานสำรองเยอะอีกเช่นเดียวกันอันนี้เป็น keyword เลยนะนะคะและซึ่งในขณะเดียวกันร่างกายบอกว่าเอ้ย ไกลโคเจนหมดแล้วว่าแล้วทำยังไงดีอ่ะที่จะให้ไปใช้ไขมันนะคะส่วนนี้อีกเป็นอีกส่วนหนึ่งที่พลังงานจากร่างกายเนี่ยจะต้องใช้ไขมันสะสมออกมาเป็นพลังงานแต่มันจะบอกว่ามันเป็น ในส่วนที่ร่างกายดึงไขมันออกมาใช้ได้ยากมากบอกได้เลยนะคะถามว่ายากยังไงมาออยมาเล่ากระบวนการให้ฟังนะคะกระบวนการของการดึงไขมันเนี่ยนะคะอันดับแรกคือเราจะต้องหางานให้มัน <laughs> หางานให้มันทำนะคะอ่ะรูปนี้เมื่อกี้เนี่ยออยพูดไปเมื่อกี้แล้วนะคะออยขออนุญาตย้อนไปนิดนึงเมื่อกี้ไม่ได้เปิดผ่านสไลด์นะคะอันดับแรกเมื่อกี้ก็คือบอกว่าย่อยแป้งน้ำตาลก่อนใช่ไหมให้มันเป็นพลังงานอันดับที่2พลังงานที่2ในส่วนของเป็นไกลโคเจนนะคะก็คือเก็บอยู่ในรูปแบบไกลโคเจนอยู่ในตับกับอยู่ในกล้ามเนื้อนะคะส่วนอันดับที่3ก็คืออยู่ในรูปแบบไขมันนั่นเองนะคะเป็นพลังงานสำหรับรูปนี้นะคะอ่ะถัดมาอย่างที่ออยบอกมาตะกี้บอกว่าร่างกายจะทำ สามารถที่จะดึงไขมันสะสมออกมาเป็นพลังงานได้เนี่ยก็คือต้องหางานให้มันพอหางานให้มันลักษณะงานให้มันคืออะไร การเผาผลาญพลังงานเนี่ยมันมีอยู่หลายส่วนด้วยกันนะคะก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนออยแอบไม่แน่ใจพี่โกหรือพี่พันธ์นะคะเป็นคนพูดว่าการที่เผาผลาญพลังงานเนี่ย อ๋อจำได้เมื่อวันศุกร์ไม่ใช่เมื่อวันเสาร์ที่แล้วพี่พันธ์เป็นคนพูดนะคะว่าการเผาผลาญพลังงานน่ะพลังงานเนี่ยการใช้พลังงานในต่อวันเนี่ยเวลาเราเดินเหิน หรือ นั่งหายใจหรือทำงานนู่นนี่นั่นเนี่ยนะคะตรงนี้เป็นในส่วนของการเผาผลาญพลังงานปกติเลยที่ไม่ใช่เป็น activity นะคะก็คือเวลาเราพูดอย่างเงี้ยเวลาเราใช้สมองเวลาเราเดินเวลาเรา ทำงานบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะมันคือการใช้พลังงานอย่างหนึ่งแต่ถ้าเราจะต้องการใช้พลังงานมันโดยทางลัดเนี่ยจะต้องหางานทำให้มันหนักนิดนึงคือการออกกำลังกายนะคะคำถามคือทำไมจะต้องมาออกกำลังกายด้วยล่ะมันต้องดึงไขมันได้เลยเหรออ่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะคะก็คือว่าพอการให้ตัวไขมันเนี่ย ทำงานเยอะๆนะคะโดยการใช้พลังงานเยอะดูในรูปแบบการออกกำลังกายเงื่อนไขของเขาเนี่ยมันมีอยู่3วิธีด้วยกันคือ 1 ระยะเวลาในการออกกำลังกายเนี่ยมันอาจจะต้องมากคำถามคือทำไมมันจะต้องมากอ่ะออยจะมาบอกกลไกให้ฟังนะคะพอเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยนะอะดรีนาลีนมันจะหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีนมันจะหลั่งนะคะหรือคอร์ติซอลร่างกายมันจะหลั่งออกมานะคะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะไปปลุกฮอร์โมนที่ชื่อไลเปสให้ทำงานขึ้นพอมันไปปลุกปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นไขมันนะคะเริ่มแตกตัวนะคะ แตกตัวปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยมันจะไปอยู่ในรูปไตรกลีเซอไรด์รู้สึกไหมคะว่าเวลาเราไปตรวจสุขภาพร่างกายปกติเนี่ยร่างกายเราจะเก็บไขมันอยู่ในรูปแบบไตรกลีเซอไรด์ไตรกลีเซอไรด์เป็นไขมันก้อนใหญ่ที่อยู่ในร่างกายนะคะหลังจากนั้นเนี่ยไอฮอร์โมนไลเปสเนี่ยนะคะมันทำให้ตัวไขมันแตกตัวแล้วเนี่ยแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะถูกย่อยพอถูกย่อยทำไงเสร็จหลังจากนั้นพอแตกตัวไอไขมันที่มันถูกปกคลุมไปด้วยอวัยวะเราทั้งหมดในช่องท้องอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันไม่สามารถดูดซึมหรือไม่หมายถึงว่ามันไม่สามารถดูดซึมเหมือนน้ำตาลไปใช้งานได้เลยนะมันไม่ใช่เลยมันจะต้องมีไรเดอร์ ที่ชื่อโปรตีนอะบูมิน อะบูมินมันคืออะไรอะบูมินมันคือโปรตีนในไข่ขาวนะตรงนั้นแหละเนี่ยต้องมีคนขับแท็กซี่นะคะเพื่อที่จะดึงไอ้ตัวเนี้ย ตัวพลังงานที่เป็นไขมันแตกตัวเนี่ยนะคะถูกส่งไปในเส้นเลือดพอถูกส่งไปในเส้นเลือดเสร็จคราวนี้ทำยังไงล่ะก็คราวนี้หลังจากนั้นเนี่ยร่างกายก็จะบอกว่าเฮ้ยไหนถึงระยะเวลาละก็เอาตัวไขมันมาเป็นพลังงานซิเนี่ยค่ะ process ของมันเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณเนี้ยมีฮอร์โมนมาออกกำลังกายปลุกฮอร์โมนไลเปสเริ่มแตกตัวเสร็จแล้วก็ต้องมีไรเดอร์ออกไปขับตัวมันแล้วก็ออกไปเป็นพลังงานให้กับกล้ามเนื้อ ทุกวันนี้ที่เราใช้พลังงานเนี่ยคำถามคือถ้าเราบอกว่าเราจะออกกำลังกายโดยการเดินแค่10นาที5นาทีแล้วก็อะไรประมาณนี้พอไหมไม่พอนะคะเพราะว่ากระบวนการทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันใช้ระยะเวลา20นาทีขึ้นไป จำไว้นะ การที่ทำให้ไขมันแตกตัวมันจะต้องใช้เวลาในการทำงานของมัน 20 นาทีขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยที่ดีเนี่ยมันก็ควรที่จะต้อง 30 นาที 45 นาที 1 ชั่วโมงเป็นต้นไปนะคะ และมากไปกว่านั้นแค่นั้นไม่พอนะคะ ร่างกายเนี่ยมันจะต้องใช้ออกซิเจน เคยได้ยินใช่ไหมคะที่บอกออกกำลังกายโซน2โซน2มันจะ burn ไขมันได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายด้วยโซน2มันจะ burn ไขมันได้ 80% burn น้ำตาลได้ 20% นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายโซน2หมายถึง เป็นการออกกำลังกายด้วยการใช้ออกซิเจน อย่างเช่น เวลาเราออกไปเดิน สมมติเราไม่มีนาฬิกาไอ้พวกสมาร์ทวอทนะคะ เราจะออกไปเดินข้างนอก เราออกเดินไปข้างนอกปุ๊บ แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราวิ่งเหยาะๆแล้วเราสามารถคุยโทรศัพท์ได้ คุยกับเพื่อนได้ คุยกับใครต่อมีอะไรได้เนี่ยนะคะ ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถ เปิดโลก <laughs> burn ไขมัน ขอบคุณค่ะพี่วัน ก็คือจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่เอา ออกซิเจนตรงนั้นเนี่ยไป burn ไขมันได้นะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราวิ่งเร็ว วิ่งเร็วทำอะไรเร็วออกกำลังกายเร็วๆ ตรงนั้นนะคะ ร่างกายมันไม่ไปดึงไขมันนะ มันพยายามจะไปดึงน้ำตาล และสุดท้ายมันจะพยายามไปดึงกล้ามเนื้อเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายโซน 2 มันเลยเป็นยอดฮิตที่ทำให้เราเนี่ยนะคะสามารถ burn ไขมันได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยออกกำลังกายโซน 2 ก็คือ ถ้าอยู่ในนาฬิกาก็จะต้องเป็นไม่เกิน 130 ครั้งต่อนาทีหมายถึงการเต้นของหัวใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะดูแลร่างกาย อยากให้มีนาฬิกาสมาร์ทวอทเพื่อที่จะรู้ใจตัวเอง <laughs> นะคะ เพื่อให้รู้ใจตัวเอง นาฬิกาสมาร์ทวอทมีหลากหลายราคามากๆเลยนะคะ มีตั้งแต่หลัก 2,000 3,000 จนถึงยันหลักหมื่น แต่ถ้าเรารักตัวเองนะ ออยแนะนำให้ซื้อนาฬิกาดีๆไปเถอะค่ะ เรามันจะอยู่กับเราได้นาน มันจะสามารถจับตัวการ tracking การนอนของเรา การหายใจของเรา แล้วก็ความฟิตของเราอะไรของเราทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วถ้าคนเราไม่มีเวลาแบ่งเวลาออกเป็น3เป็นออก 10 นาที 3 รอบใน 1 วันจะได้ไหมอ่ะตรงเนี้ยน้องอุ้งพูดมาเนี่ยถูกมากเลยค่ะ อีกอันนึงกำลังจะบอกว่าวิธีการ burn ไขมันแบบรวดเร็วที่สุดนะคะ ก็คือการออกกำลังกายแบบมี intense มากขึ้นก็คือแบบ HIIT นั่นเอง นั่นหมายถึงว่าการที่เราใช้โซน 2แล้วก็ใช้ระยะเวลาเยอะๆแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะไม่มีเวลา หรือบางคนอาจจะวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีเวลา30 นาทีก็พอละ ฉันมีเวลาน้อย การออกกำลังกายแบบ intense หมายถึงว่าการออกกำลังกายแบบเข้มข้นนะคะ ก็คือแบบ HIIT นั่นเอง 5 นาที 10 นาที อันเนี้ยทำได้ แต่ว่าการออกกำลังกายแบบ HIIT ทำยังไง นั่นหมายถึงว่าลองนึกภาพดูเวลาเราวิ่งวิ่งแรงๆแรงๆมันก็เกิดการสูบฉีดเลือดใช่ไหมคะ แล้วก็เอากับพลังงานมากขึ้น สุดท้ายแล้วเราก็หนึ่งท่าเราก็หยุด แล้วก็หายใจ หายใจ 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 นั่นนะคะออกซิเจนตรงนั้นน่ะมันจะสามารถเข้าไป burn ไขมันตรงนั้นได้นะคะพอไป burn ไขมันตรงนั้นเอาก็ออกออกออกต่ออีกออกต่อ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 อีก ตรงนั้นนะคะมันจะสามารถเพิ่มระยะเวลาไม่ใช่ดิต้องบอกว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการ burn ไขมันตรงนั้นได้ดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะไม่มีเวลาออกกำลังกาย ก็จะสามารถที่จะทำ HIIT exercise ได้นะคะ โดยการนึกภาพมาว่าอาจจะเอาท่าของออยที่ออยส่งไปให้ในห้องก็ได้นะคะสามท่า สมมติ squat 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 20 ที แล้วก็พัก พักไม่เกิน 30 วินะ ไม่เกิน 30 วิสักพักกระโดดตบ กระโดดตบ กระโดดตบไปอ่ะแล้วก็ทำ crunch อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายแบบ HIIT exercise เนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มในการ burn ไขมันได้มากขึ้นนะคะ และอีกอันหนึ่งที่ออยอยากจะแนะนำก็คือการออกกำลังกายเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ HIIT นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเป็นแบบมีแรงต้านเข้าไปหน่อย คือเป็นแบบ full body full function นะคะ ตรงเนี้ยมันจะทำให้เราเพิ่มกล้ามเนื้อได้ด้วย เพราะเนื่องจากว่าการออกกำลังกายแบบ cardio อย่างเดียวเนี่ยนะ มันอาจจะ burn ไขมันได้ดี แต่มันอาจจะมีส่วนทำให้กล้ามเนื้อเราสลายไปได้ ถ้าเรากินโปรตีนไม่ถึงนะ ไอ้ส่วนตรงนี้เลยสำคัญมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายแบบ cardio และ weight training ไปด้วยกันเนี่ยมันจะสามารถลดไขมันและสร้างกล้ามเนื้อของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายอย่างเดียวด้วยการออกกำลังกายแบบ cardio นะคะ7 minute เป็นแบบ HIIT รันพูดใช่ใช่ใช่เป็นแอปพลิเคชัน 7 minute workout นะคะ เป็นแบบ HIIT เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไปเลือกท่าได้เลยนะคะ3ท่า เอาเป็นว่า 3 ท่าต่อวัน แล้วก็วนไป 3 เซตนะคะ เพราะฉะนั้นจะดีมากๆเลย เพราะเกิดสมมติว่าบางทีคนเราไปวิ่งอย่างเดียว ออยเห็นนะ นักวิ่งทั้งหลายแหละส่วนใหญ่เนี่ยกล้ามเนื้อจะหายมาก จะ lean เรียดลงไปเลยนะคะเพื่อจะทำให้กล้ามเนื้อหาย เพราะว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีการเสริมสร้างกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรง บอกได้เลยนะ การ weight training เนี่ย ถ้าใครบอกว่าไม่ชอบเหนื่อย เมื่อยล้า ออยบอกได้เลยว่าคุณพลาดโอกาสทองมากๆเลยนะ คือการ weight training เนี่ยเสริมเข้าไปเนี่ยนะคะ มันจะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยกระชับแน่น firm และก็สามารถสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นมาได้ เพราะการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะต้องทำให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บอ่ะงงใช่ไหมคะ การทำให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บหมายถึงอะไร การทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันมีเขาเรียกนะมีการมีเขาเรียกว่ามันจะเป็นมันเขาเรียกว่าการบาดเจ็บนั่นแหละพอการบาดเจ็บปุ๊บเนี่ยไอตัวเส้นสายของใยกล้ามเนื้อแดงเนี่ยค่ะมันจะถูกสร้างโดยจากการที่เรากินโปรตีนเข้าไปนะคะพอเรากินโปรตีนเข้าไปมันจะสร้างให้มากขึ้น พอมันสร้างได้มากขึ้น กล้ามเนื้อมันก็จะใหญ่มากขึ้น แต่ถ้าเกิดเราไป cardio การที่ cardio อย่างเดียวเนี่ยนะคะ การกระโดดตบว่ายน้ำปั่นจักรยานวิ่ง หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ มันคือการ cardio อย่างเดียว มันจะทำให้ burn ไขมันได้ แต่ว่ามันจะทำให้กล้ามเนื้อเหลวได้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย cardio กับ weight training บวกกันสำคัญมากๆ แนะนำให้ weight training 3 วันต่อสัปดาห์นะคะ แล้วที่เหลือก็จะเป็น cardio ประปรายไปก็ได้ แล้วก็ต้องมีวันพักด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการกินโปรตีนให้ถึงนะคะสำหรับคนต้องการลดน้ำหนักที่ออยเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วก็คือ 1.5 ถึง 2.2 เท่าของน้ำหนักตัวต่อ1เท่าของน้ำหนักตัวนะคะต่อ 1 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นเนี่ย ออยหนัก 50 ออยก็จะต้องกิน 100 กรัมต่อวันนะคะโปรตีนนะ100 กรัมโปรตีนต่อวันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าถ้าสำหรับคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องโรคไตเป็นมะเร็ง หรือเป็นโรคอะไรต่างๆ ที่แบบต้องงดโปรตีนเนี่ยนะคะ ให้กินปริมาณประมาณนี้นะคะ หรือไม่เอาคำนวณง่ายๆ คือ 2 เท่าของน้ำหนักตัวอ่ะคิดง่ายๆแค่นี้นะคะ ถ้ากินโปรตีนให้ถึงนะคะ เราก็จะสามารถที่จะมีกล้ามเนื้อเป็นเตาเผาของเราได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นพอเรามีเตาเผาเราก็จะสามารถ burn ไขมันได้นะคะ เพราะฉะนั้นต่อไปจำเอาไว้นะ keyword มีอยู่แค่นี้เองนะคะ ว่าร่างกายใช้พลังงานอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ออยทวนให้ฟังนะ 1. ใช้แป้งกับน้ำตาลที่เพิ่งเข้าไปเลยนะคะ เข้าไปเนี่ยเข้าไปได้ง่ายมากเข้าไปปุ๊บดูดซึมปุ๊บไปเลยนะคะ และถ้าเกิดในกรณีที่เรากินน้ำตาลไปด้วยน้ำมันเข้าไปด้วย ไขมันเข้าไปด้วยนะ มันจะย่อยน้ำตาลก่อน แล้วมันเอาไขมันเก็บ <laughs> ฟังดีๆนะ มันจะย่อยน้ำตาลก่อนแล้วมันเอาไขมันเก็บนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพอมันย่อยตรงนี้จบไปแล้วปุ๊บเนี่ย แล้วก็ร่างกายเนี่ยมันก็จะไปดึงพลังงานจากไกลโคเจนที่อยู่ในตับกับกล้ามเนื้อนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีอี2ตัวนี้แล้วนะ พลังงานเราหมดมากแล้วนะคะ มันก็จะไปดึงไขมันเป็นตัวสุดท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยการดึงไขมันสะสมออกมาเป็นพลังงาน จึงดึงได้ยากและจะต้องใช้ระยะเวลาจำเอาไว้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ออกกำลังกายหนักๆแต่ไม่คุมอาหารนะคะ สุดท้ายแล้วก็กล้ามเนื้อหาย แล้วก็สุดท้ายละอีกอันนึงนะ ออกกำลังกายเมื่อกี้คุมอาหารดี แต่ไม่ออกกำลังกาย ก็ไขมันสะสมที่เป็นดอกเบี้ยในร่างกายเรา ก็จะไม่ออกมาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการคุมอาหารและการออกกำลังกาย มันจึงเป็นเรื่องที่จะต้องทำไปด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่ชอบออกกำลังกายก็ต้องมาคิดดูนะคะ เพราะฉะนั้นใครพวกบ้าพลังและไม่ชอบคุมอาหารก็ต้องมาคิดดูอีกเช่นเดียวกัน calorie in เท่ากับ calorie out นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในเรื่องของสาระของการ burn ไขมันน่าจะได้ความรู้กันไปเต็มพิกัดแล้วนะ เพราะฉะนั้นออกกำลังกายวันละนิดนะคะ วันละนิดวันละนิดเพิ่มไปหน่อยเพิ่มไปหน่อยเพิ่มไปหน่อย เพื่อที่เอาดอกเบี้ยที่เราสะสมเอาไปเนี่ยออกมานะ อันนี้คือการควบคุมน้ำหนักอย่างยั่งยืนอ่ะเดี๋ยวออยขออนุญาต stop